ที่พักใจกลางพัทยางบแค่หลักร้อยมีอยู่จริงแนะนำ
แนะ
Easy Planet พัทยาเลยที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางพัทยาเลยนะคะ
ค่ะ
เดินทางง่ายสะดวกมากๆ ห้องพักจะมีแค่ room type เดียวนะ ห้องที่เรามาพักจะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ใครจะเลือกจองเป็นเตียงคู่เขาก็มีภายในห้องขนาดกำลังพอดี
ภาย
เตียงนุ่มแถมมีหน้าต่างบานใหญ่ไว้ชมวิวอีกด้วยนะทุกคน แอร์ภายในห้องเขาก็จะมีปุ่มให้ปรับแบบนี้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบ มีทีวีให้แต่ไม่มีตู้เย็นนะคะ ภายในตัวห้องเขามีกระจกให้เยอะมากส่วนนี้ดีมากมันทำให้ห้องไม่อึดอัดแล้วก็ดูกว้างห้องน้ำเขาก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งสบู่แชมพูมีครบ
อะ ห้อง สบู่
ในส่วนล็อบบี้ก็มีที่นั่งชิลๆ ใครจะนั่งทำงานหรือว่าถ่ายรูปเขาก็มีมุมให้เยอะ ด้านล่างเขาก็มีตู้บริการเต่าบินให้เราหยอดซื้อเครื่องดื่มได้ใครอยาก
ใคร
save งบเขามีบริการน้ำดื่มฟรีให้ด้วยนะคะ ที่นี่เขามีที่จอดรถให้จำนวนจำกัดนะคะ ตุ่มนับได้ประมาณ สิบแปด คันไม่รวมมอเตอร์ไซค์นะ ถ้ามาแล้วที่จอดเต็มแนะนำสอบถามพี่พนักงานถึงจุดจอดได้ และอยากจะบอกว่าตุ่มจองใน Agoda มานะคะ เราก็ใส่โค้ด gift Agoda แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ราคาที่ drop ลงมากว่านี้อีก save งบสุดๆไปเลยค่ะทุกคนตกคนละไม่กี่ร้อย หาที่พักพัทยาใกล้หาดนะคะ
หา
แล้วก็ใกล้ของกินแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้แนะนำที่นี่เลยนะ มากัน